สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ อ่ะลูกละทุจ้ากันทุจ้ากัน วาสนาเอ้ย เห็นได้ดูเห็นได้ฮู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 ทุจ้า ทุ ทุ ทุกันลูกทุกัน ทุ ถูเด้อเว้เห็นยังคือเห็ดตาในนั่นน่ะ เห็ดสิเห็ดสิ สบายดี สบายดี เพิ่นกินมักแตงพี่น้องเนาะแตงหน้าตู้เพิ่น มันค่าคอ ตุจ้า ตุจ้าก่อน เอาค่ะ จะแพ้อยู่ใช่
ไป ไปอ่
ทุจ้ากันทุจ้ากันนี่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 ทุจ้าสบายดี เฮียมงะ ทุ ชุดหน่อยแมวพาไปซิ่งไงนี่ สิไปว่าขี่รถเป๊กๆนะ ทุกันลูกทุกัน ทุกันไหม มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะพี่น้องใส่เสื้องามได้แบบบางๆได้เนาะ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยลมปานใด ใส่ก่อไก่นะลูก
ไก่กุ๊ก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  ไก่ ละมา ง่ายกว่านี้
ทุจ่ายงามๆดีกว่า
ไก่
แย่แย่
อุ้ยอุ้ยตกใจเลยอู้
ยังเลยนะ แย่แย่
ประตูมาตกใจเลย
บ่แย่แย่ยังเลยนะ
เอ้าประตูคือมาทางนี้ อ้าตกใจประตูแห้ง ฮะ ตกใจประตู ใครมาเนี่ยลูก ใครมาเนี่ย ตู้ ตู้ ตู้มา ตู้มา
ตู้
เอ้ย
พอจะมาผู้เดียวบ่
เดี๋ยวออกมากันดีอ่ะ
เออจะมาเพื่อนดี
อืม
เฮ้ปุยปุย
อ่าอย่างมาอย่างมาหลับมาไปทาง
ปุยลองไหม
ไปข้างก่อน มา ฝาก
เออ จะกินอะไรค่ะ
เนี่ยกินนะ
มาทอดหมูมากิน
กินยังนะ
กินบักแตงตู้มาให้ได้มื้อนั้นละ
กินข้าวบ่นะฮะ บ่ กินข้าวบ่ ฮะ อ่านหนังสือ บ่นะ
นั่งอยู่นี่แหละโต๊ะนะ
อ่านหนังสือบ่
เห็ดเงิงอะเงิงอยู่
หืม อ่านหนังสือ บ่เลย
ไปเอาเด้ออยู่หน้าน้ำประตูเด้อเบิดเลย
เออไปปิดอะไรแม่ ยังแต่หมักน้อยมันนะบอนเป็นแค่นแล้วได้กินอยู่ดอก <coughs> เด้อ บอก
ใช่ป่ะ
แต่ไม่ได้ใช้สาร
แต่จะเอามาให้มันละ
อืม
จะเอามามันละ
เอาน้ำตุกความแล้วไอ้นี่นะไอ้นี่เปียกก็ได้นี่
อ้าวมึงเนี่ยน้ำอีหละออกไปเลย
มันแน่นะ
เดี๋ยวไปหาแนวเสร็จก่อน
บอก ฮะ เฮ้ยให้อ่านหนังสือบ่นะอ่านนั้นไม่หนังสือละ ย่างมาย่างหลัดมานี่เลย
เอารถเจ้าเลยค่ะ
ผม คิดอย่างเบิดน้ำมัน
ใช่ป่ะ
อย่างเบิดน้ำมันเนาะเอาไปใช้นะ
แม่น้ำมันก็ได้จ้า อย่าเฮ็ดลูกไก่เฮ็ด
เพิ่มเนาะ
จะเพิ่นเห็นหอดสายแล้วเนาะรถเดี่ยวเขามาไล่บ่
เออได้อยู่เนาะ
บอนโค้งนะ
อืม
เลยไปไกลเติบแล้วบ่เนาะ
กลายเป็นในเราบางขนาดเพื่อนเขานั่น หืม
หอยนางมาเดี่ยวไล่บ่วะ จักว่ายังบ่ได้ย่างไปทางนั้นอยู่
บ่ได้หรอกพวงคุณบ่ได้บ่
สวมแท้
เอาจากทางตัวมัน บ่อนหมอแบงนะชื่อทางหมอแบงมาแล้วก็มามาเลี้ยวเพื่อนเขา เขาลงเพียงนี่นะเพื่อนเขา แม่เพียงนะ ขวบมาใส่เพื่อนนั่น
เดี๋ยว
เขาลีนี่เลยนะเก็บมานี่เลยนะ
มันสิได้บ่เฮือนบ่ดีคือแคบแท้
วะ
เบิ่งนะครัวเอ็นลูกเดะอยู่ อย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ด อย่าลืออย่าดื้อแม่เว้าให้อย่าลือ อย่าดื้อทูจาเฮ็ดอะไรทูจานะ อืมให้แท้ มันงามงา เมาหยังเรานี่นะ
มันก็ไล่ที่มันดมอยู่ที่มัน ว่าแม่มาหารถคนว่าสัตว์มัน แต่มาหันยังว่ายันมันค่าเล็กค่าอย่างเขาเฮ็ด เนี่ยมันขวดมาหมดแล้วไล่รถบนเดียวนี่จะบ้าบ่
จักฟังมึง ว่าเซมิตู้นะเซมิตู้เด้ นี่มาจากผู้ตู้
มาแบบเงียบๆเด้
เออตกใจเว้ย
หมดละมาแบบเงียบ
อันนั้นลง เบิ้งแม่สินั่งให้เอาเอา เอานั่ง
ไม่ว่าแต่นาตู้นะกินบักแตงนะ หืม
เป็น
อืมแตง ว่า หืม
ไปกันไปไปพานะ จ่อยสิไปกินทานเฮือนดีฮีว่ะ
ป้าป้าป้า ป้าป้า นี่
เนี่ย อันนี้ก็อ่านเงินเงินเข้าไปอยู่ตึกอยู่
แตงอีกนะ
คุดเงินให้ละ
ตู้สปลูกแตงนะวะ
คุดเงินให้ในช่องแถวละ
ซื้อได้ไหนอ่ะ
เอาไม่สวยว่าแม่มขอแล้วไม่สวย
อืม
จะกินยาละ
แตงก็ช่วยกระลกได้หมดแตงเราเคยปลูกแต่เก่า
อืม มันหมักง่ายหมักง่าย นี่มันมีหมักง่ายก็มา
ขายขายก็ขายแน่ติ
อืม
หากแต่ว่าหมักแตงน้อยหมักแตงขาวนี่ขายง่ายได้พอเอ้ย
อืมมันหมักแตงน้อยนะ
เออมันขายง่ายหมักใหญ่ดีกับบ่มีผู้ใดอยากซื้ออีกเลย
บูบี บูบีบูดีเกีย
ผมไม่กินแล้วเนาะหน้าผม
บ่ โทรมาหาวาสนาว่าโทรหามิตู้กันเด้อสวัสดีเอา อาลี่บ่ดุดีบ่น่ะ ดี บ่ย่านบ่ป่าใหญ่นะ เออบ่ย่านบ่
อืม
ย่าน
ย่าน
เอาไปปล่อยมันหนองตู้ไปหยัง ฮะ
ย่านมาว่า
ย่านบ่
ย่านเด้สิ ย่านเด้บ่
ย่านเด้เฮ็ดได้ย่านเด้นะ
บ่ย่านบ่ป่า อย่าย่านบ่ป่านะเฮ้ย หืม
เอาแหกตู้บ่น่ะ
นะโอ้ใหญ่แท้นี่ไข่บ่ป่านี่ฮะ โอ้ เอาไปปล่อยไป ไปไปปล่อยไป
ใส่ใส่ใส่ให้ตู้มั่งแน่ให้ตู้มั่งแน่
นี่ โอ้ ตกบึงใหญ่ๆแค่ไหน บ่นี่บ่ย่านเด้นะบ่เฮ้ย หือ
ใส่ใส่ตามันน่ะบอกตู้ดู
เบิ่งแน่เหี่ยว น้ำบ่หรือว่าเหี่ยวนะ
น้ำ น้ำแก้วนี่ละ น้ำแก้วละ
โอ้ยแล้วบ่เชื่อไม่นะ
บู
มาอ้างตู้บ่นะโอ้ตะเสือนมหักไทย
โอ้
บ่ ตู้ติ
อ่ะอ่ะตู้
บ่
เสื้อไผโดดนะ
เสือไผนี่ บ่เสือวาดบ่ ฮะ บ่นะ
งามแท้ให้เสืองามแน่
โอ้ ย
บ่ลูก
นี่ก็ชื่อไม้บ่นี่ก็ฮะ
เสียเตาอ่ะนั่งนั่งนั่งใกล้ประตูเนี่ย
เอาไว้
มานั่งพี่ มานั่งไว้นี่นี่มาให้ประตูมึงแน่ปลานะ
มาไหม เอามา
มาหน่อยแม่
เบิ่งฮะเขาว่าย่านป่ามันยังถือป่าอยู่มาได้ไหม บ่ย่านเด้บ่ ฮะ ไม่มา
มาหน่อยแม่ลูก
อ้าได้ชักกระดิกใจบ่
<laughs> เฮ็ดอะไรสิเอาเทิงมานี่
อ่า เฮ็ดได้สิเอาเทิงนะ งอยโต๊ะบ่งอยโต๊ะนี่บ่เอาเฮ้ย นี่งอยโต๊ะขึ้นขึ้นเจ้าบ่
เออดิดติต้าเว้ยนะดิดต้าบ่ อ่าตัว
โต๊ะนี่
ม่วนเด้ม่วนเด้
เฮ้ยมันยังไง เก้บ่เก้บ่
อดีตดูดิดให้ประตูพังเนาะ
เออดีดด้วยฮะ เออดีตึงๆจะไป
ตึงๆให้ตู้พังนี่
ดีตึงให้ตู้แน่ ดิ่งอยู่ฮะ
น้ำขอมเด้เลยไปติงกัน
ดิ่งของน้ำบ้าอยู่ฮะให้น้ำบ้าเบิ่งอยู่ฮะ เออ มันยัง
อ่าไม่ประตูมั่งแน่ก่อไก่นะ
มาว่านี่จะไปหยิบหย่อมันไหนมันสิขาดไหนไว้
ขาดไปแล้ว ถิ่มสิเบิดเดา
เบิ่งหาใกล้สิเฮียนได้บัดแห้ง แห้งไปเฮ็ดให้มันขาดเออบ่เบิ่งเจ้าบ่เบิ่ง
เอาอย่าตีตู้ ให้สิตีตู้
เบิ่งโอ้ตายใช้ป่านะเบิ่งฮะ
ขี้ดื้อแท้ ไพ่สิตีตู้
ใช้ตัวละป่านะ สิบอกดูฮะมันจักเก่งแน่นี่ เออยาเราใส่ได้ดอกตู้ไปทำแล้วบ่ถามบ่ถาม
เออใส่ใส่ให้ตู้อย่าอย่าเห็นตู้ลูก
บ่ถามบ่ถามบ่ถาม
อุ้ยยักบ่นะยักบ่นะเอาให้ตู้บ้างแน่ยักอ่ะ
ให้ยักนะ เบิ่งฮะอันนี้บ่ยักโอ้ ฮะ
ขนาดปลากับข้างหลังพี่นะปลาพี่ข้างหลังมือตู้พี่นะ
ยักอ่ะ โนยักอ่ะ บ่
ปอปลาตากลมอยู่ข้างหลังพี่ ฮะ
มียังดิมียังดิ ไปว่าไปหน้านะ มาว่า
เออประตูสิไปแล้วนะ
ไปว่าไปหน้า ไปอยู่น้ำตู้เนาะ คนขี้ดื้อไปสิไปอยู่น้ำตู้เนาะ
เป็นใหญ่งัวหมู่หูติ
เออไปหาเขียนตู้ไป
ใหญ่หมู่คำหูเด้อ
เนี่ยเลย หืม เออรู้ใช่แล้วฮะ มาสิ ไว้ หนึ่งสองสามเด้อหนึ่งสองสามหับเด้อหับเด้อว่าหูในกันเนาะ โอ้ อ่า เฮ้ยไปไปเอาไป ไหนหูหูหูโอ้ เฮ้ย
อ่าบ้านนะ
อ่าอ่าอย่างนั้นนะ
สวยงามเนี่ยเอาป่ะ
ไม่ช่วยนะ ฟ้าหมกตุ่มใหญ่แค่นี้ตัวเอาไป
เอาป่ะจุ่มใหญ่
เออตุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวหับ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 แบมือตู้สีหุ้นให้แบมือเด้อหับเด้อหับเด้อหนึ่งสองสามเด้อ
หับนะแม่หับนะแม่
หับ หับหับตู้สีหับ
ฮึบสิหับสิลูกหับสิ
เอาเสียอ่ะ
<laughs> จักสายหมักบานเพิ่นเคยซื้อให้อยู่จักอยู่ไส
ตึ้ม
อู
โอ้จัก้ทอดตึ้ม
ดุม
อ่า อืม เฮ้ยถึงแล้ว อืม กินข้าวแล้วบ่มานี่ฮะกินกับหยังมานี่
กินแล้ว กับไข่
กับไข่บ่
ส่งเปียกข้างหนึ่ง
กับไข่บ่ ยัง
เฮ้ยเต็งเอาแต่น้ำ
ยาว เอามาหูอยู่พี่ไว้
มาพี่ดกมาพี่
อืม
เฮ้ยดิ่นผู้เดียว
มากยังไง
มักพับ
หึ
มักพับ
ครับกินบ่เบิด
ลอกกะ ลอกกะ มาพี่ดูมาพี่มาพี่ประตูยังชิมาบ้าจ๋า แน่นประตูไปป้าแล้ว ตู้ไปป้าแล้ว ประตูไปใช้หรอ ตู้ไปใช้ มาเอาไป อืมได้บอลใหญ่แท้น่ะ มาแล้ว มาอืมใหญ่แท้ โอ้เตะตุ้ยดูลูกบ่ ใหญ่ก็ งามบ่ ให้ของอาทิตย์น่ะ อย่าลงดินตารางเด้อเดี๋ยวปุยเอานั่นเด้อ
เยี่ยมมาไป เยี่ยมมาไป นึกมาวันนี้นึกมา นึกมา มันก็เจอตัวไหน เยี่ยมมาเอาเยี่ยมมาไปเยี่ยมมาไป เยี่ยมมาไป
เออเอาคืนให้ลูกก่อนน้ำนะเอาคืนให้ลูก บะ วาสนา หมุนเข้าไปยังนกนะ โยตัวเอาข้าวว่า เห็นไหมบัดนี่ อ้าวอย่าเอาข่าวเริ่มเด้อ ไปไป บดิ่งกับผ้าพุ่น
ผ้าผ้าปิดก่อน
ตกตารางให้ลูกไปข้างนั้นนะ
มาห้องอาไปอาเอ้ยดีเลย ห้องอา
หาห้องไปเพื่อนดีค่ะ ห้องหาห้องไป โอเคค่ะเนาะพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะให้วาสนาคนดินก่อน <laughs> ไปแล้วเนาะกล่าวคำว่าสบายดี